สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง Wiring Diagram ของกล่องเกียร์ JSK ATS45 F100 นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะพูดถึง 6 ข้อปฏิบัตินะครับ การเดินสายไฟกล่องเกียร์ JSK ATS45 F100 นะครับ ข้อ 1 นะครับ กล่องเกียร์ต้องใช้กราว เดียวกับกล่องเครื่องยนต์หรือที่เสื้อเกียร์เท่านั้น ห้ามใช้กราวที่ตัวถังรถหรือขั้วลบแบตเตอรี่โดยเด็ดขาดนะครับ จะทำให้กล่องทำงานผิดพลาดเสียหายได้นะครับ ข้อ 2 นะครับ ไฟกล่องเกียร์ ให้ใช้ร่วมกับสวิตช์สไลด์เกียร์หรือไฟจากสวิตช์เกียร์ถอยเดิมเท่านั้น ห้ามใช้ไฟเลี้ยงร่วมกับกล่องเครื่องยนต์โดยเด็ดขาด ข้อ 3 นะครับ สัญญาณคันเร่งหรือ TPS นะครับ ขณะเปิดสวิตช์กุญแจจะต้องวัดได้ประมาณ 0.5 ถึง 1.5 โวลต์นะครับ ขณะเร่งสุดต้องวัดได้มากกว่า 3 โวลต์ กรณีเดินสายเซ็นเซอร์คันเร่งเข้ากล่องเกียร์เพียงอย่างเดียว ให้เดินสายไฟ 5 โวลต์ TPS กราวทั้งหมด 3 สายนะครับ มาต่อตรงที่หน้ากล่องเกียร์เท่านั้นนะครับ ข้อ 4 ไฟ 5 โวลต์ที่กล่องเกียร์ใช้สำหรับเลี้ยงเซ็นเซอร์ลิ้นปีกเท่านั้น กรณีใช้ร่วมกับกล่อง ECU ไม่ต้องใช้ขั้ว 5 โวลต์ให้ปล่อยลอยไว้ไม่ต้องต่อกับอะไรนะครับ ห้ามพ่วงไฟ 5 โวลต์ของกล่องเกียร์กับ 5 โวลต์ของกล่องเครื่องยนต์ใช้ต่อร่วมกันห้ามเด็ดขาดนะครับ จะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้ ต่อไปข้อ 5 นะครับ สัญญาณความเร็ว SPD หรือ Speed นะครับแนะนำเซ็นเซอร์แบบฮอนะครับ ต่อที่เซ็นเซอร์ชนิดนี้นะครับ จะสะดวกและง่ายกว่านะครับ หากใช้เซ็นเซอร์แบบ Max หรือเซ็นเซอร์ 2 สายจะต้องมีข้อกำหนดนะครับ จะต้องเดินเซ็นเซอร์ตีเกลียวนะครับ ให้เดินสายแบบตีเกลียวคู่มาถึงหน้ากล่องเกียร์ เส้นหนึ่งนะครับ ต่อกับกาวหน้ากล่องเกียร์หรือแท็บที่กาวหน้ากล่องเกียร์นะครับ อีกเส้นหนึ่งต่อกับช่อง SPD นะครับของกล่องเกียร์ กรณีใช้เซ็นเซอร์ชนิด Max นะครับ หรือเซ็นเซอร์ 2 สาย ให้ใช้กับกล่องเกียร์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ห้ามพ่วงกับตัวแปลงสัญญาณหรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับ จะทำให้กล่องเกียร์อ่านสัญญาณความเร็วผิดพลาดได้นะครับข้อสุดท้ายนะครับ การทดสอบหลังการ wiring เรียบร้อยแล้ว ข้อ 1 นะครับให้วัดขั้วสัญญาณต่างๆนะครับ ที่เข้ากล่องเกียร์ตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับ ข้อ 2 นะครับ วัดความต้านทานโซลินอยด์ที่ขั้วกล่องเกียร์ทุกตัวนะครับโดยปกตินะครับโซลินอยด์ S1 S2 SL นะครับ ปกติต้องวัดได้มากกว่า 10 โอห์ม ถ้าเป็น solenoid SLU SLN SLT นะครับ จะต้องวัดได้มากกว่า 4 โอห์มนะครับ หากความต้านทานต่ำกว่าที่กำหนดนะครับ จะเป็นเหตุให้กล่อง ทำให้กล่องเกียร์ช็อตเสียหายได้นะครับ ต้องแก้ไขให้ถูกต้องก่อนการใช้งาน หรือการเสียบกล่องเกียร์นะครับ มาดูที่ wiring กันอีกทีนะครับ ปกตินะครับ ที่ช่อง solenoid กล่องเกียร์ JSK นะครับ ปกติการทำงานจะเป็นแบบไฟออกมาเสมอนะครับ ถ้าเป็น solenoid ที่มี 2 ขั้วนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเป็น SLN บวก SLN ลบนะครับ เราก็ต่อขั้วบวกนะครับที่ช่องของ solenoid กล่องเกียร์นะครับ อีกขั้วหนึ่ง SLN ลบเราก็ต่อลงกาวที่เสื้อเกียร์นะครับ ต่อไปนะครับOD กับ 3 นะครับ จริงๆก็ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าด้ามเป็นชนิด มีสวิตช์ที่ด้ามเกียร์นะครับ เราก็ใช้ที่ช่อง OD นะครับ ถ้าเป็นสวิตช์ ด้ามเกียร์หรือด้ามเกียร์ชนิด เป็นฟันปลาหรือเป็นขั้นบันไดนะครับ เราก็จะเลือกต่อที่ช่อง 3 นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ระบบการ wiring กล่องเกียร์ JSK นะครับ ขอบคุณมากครับ